สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวจะพามาชมบอนสีของป้าแมวนะคะ เดี๋ยวป้าแมวขอฝากเบอร์ก่อนนะคะ นี่นะคะ เบอร์ของป้าแมว add ไลน์โทรได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ค่ะ ป้าแมวจะพูดถึงลูกไม้นะคะ เอฟ ซี ลูกไม้เนาะอ่ะอันแบบนี้ก่อนนะคะเนี่ยนะที่ป้าแมวบางท่านนี่หมายถึงลูกไม้ที่ป้าแมวที่ว่าขายวัน สองสามวันที่ผ่านมานะคะ มีลูกไม้หน้าตาแบบนี้ยี่สิบบาทที่ป้าแมวขายไปนะคะ นี่แบบนี้นะคะอย่างนี้คือเขายังเล็กนะคะ เล็กแต่เขารอดแล้วเนาะนี่แต่ป้าแมวยกตัวอย่างให้ดูอันนี้คือ เอฟ ซี F ไปแล้วนะคะ นี่นะนี่คือยี่สิบบาทนะคะ แบบนี้ นะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้บ้างนะคะ แบบนี้นะ ค่ะไม้ไม้แบบนี้ค่ะ เอฟ ซี ต้องเอาไปอบนะคะ แบบนี้ต้องเอาไปอบนะคะ เพราะเขาโตช้านี่นะคะ นี่แบบนี้ค่ะเนี่ยนี่คือป้าแมวให้มาดูของป้าแมวเนี่ยเขาโตช้ามากป้าแมวเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆนะคะเนี่ยอย่างอย่างแต่ว่าป้าแมวเปลี่ยนกระถางแล้วเนาะแต่อันนี้ เอฟ ซี ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนกระถางนะคะ อบใส่ถุงมัดอบเลยนะคะ ถ้าป้าแมวส่งไปถึงนะ มัดอบเลย แต่ป้าแมวก็จะครอบแก้วไปให้นะคะอันนี้นะครอบครอบขวดพลาสติกไปให้นะจ๊ะที่ส่งไปให้นะ นี่นะคะ เนี่ยเขาจะโตช้านะคะเขาเป็นไม้ไม้ไม้ทรงเตี้ย เนี่ยไม้ทรงเตี้ยเขาจะโตช้าค่ะ แต่เขาสวยนี่นะคะป้าแมวให้ดู เนี่ยโตช้าโตช้ามากๆเลยนะคะ นี่นะโตช้าจ้ะ ไม้ลักษณะนี้เขาจะโตช้านะคะนี่นะคะ แต่เขาสวยนะคะนี่นะนี่ป้าแมวก็เอามาเปลี่ยนกระถางแล้วนี่คือป้าแมวเลี้ยงมามานานแล้วนะคะ อันนี้คือป้าแมวให้มาดูมาดูของป้าแมวนะคะคือโตเริ่มโตมาเขาก็จะโตแบบนี้ค่ะ เอฟ ซี เนี่ยบางอันก็จะเป็นใบม้วนบิดอย่างนี้นะคะ เนี่ยเขาโตมาแล้วเขาก็จะสวยนะคะ นี่คือลูกไม้ลักษณะนี้คือเขาโตช้าแต่เขาสวยจ้ะนี่นะคะป้าแมวพามาชมแล้วก็อธิบายให้ เอฟ ซี ฟังเออป้าแมวทำไม ยี่สิบบาท แต่ป้าแมวบอกแล้วนะคะ ที่ว่าที่ยังเหลืออยู่ในตู้ อ่าแม่ค้า ที่ป้าแมวเข้าไปชมสวนเขาวันนั้นเขาจะเหลือประมาณนี้ แล้วก็มีบางต้นก็ที่ที่โตกว่าป้าแมวก็จับคะเขาไปให้นะคะ คือราคายี่สิบบาทเนาะ ค่ะตอนนี้ยี่สิบบาทได้หมดไปแล้วนะคะ เอฟ ซี หมด หมดตู้เลยนะคะ นี่นะแต่ถ้ามีป้าแมวก็จะมานำ ขายแบ่งปัน ราคา ไม่แพงให้ เอฟ ซี นะคะนี่แบบนี้นะคะยี่สิบบาทซึ่งหมดไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะนี่ป้าแมวก็พามาดูมาอธิบายให้ฟังว่า ต้นไม้แบบไหนเลี้ยงยังไงนะคะ ลูกไม้อะ ทำไม เอฟ ซี ทำไมถึงว่ายังไม่ให้ออกจากให้อบไว้ก่อน ให้เขาโตแข็งแรงแบบนี้ก่อนนี่นะคะ แบบนี้ก่อน แล้วถึงออกจากตู้นะคะ เอฟ ซี นี่นะโตแข็งแรงแบบนี้ก่อนค่อยออกออกจากตู้หรือออกจาก ถุงอบพลาสติกอะไรก็ช่างค่ะ ที่เป็นอบได้ก็อบไปก่อนนะคะ เพราะลูกไม้เนี่ยเขาจะโตแล้วก็แข็งแรง ตาม ตามอายุของเขาเลยนะคะ เอฟ ซี เขาจะโตสวยทุกทุกต้นนะคะ ที่ป้าแมวส่งไปให้นะ ขอให้อบไว้ก่อนนะคะ บางต้นบางไหนก็โตสูงแล้วก็ไม่ต้องอบนะคะ ถ้าบางถึงบางท่านค่ะว่าใบมันไม่สวยบ้างอะไรบ้างก็ตัดทิ้งไปเลยเดี๋ยวเขาแตกใหม่นะจ๊ะ ค่ะเนี่ยนะคะ ที่ป้าแมวจะทำการส่งเมื่อวานนี้ป้าแมวก็ส่งไปให้ อ่าประมาณสามสิบสามท่านแล้วนะคะ วันนี้ป้าแมวก็จะส่งให้อีกนะคะ แต่ว่าทยอยส่งนะคะ เอฟ ซี เพราะวันนี้ป้าแมวต้องเข้าไปเอาลูกไม้ ในในบ้านในเขานะคะป้าแมวบอกแล้วเนาะเพราะวันนี้ต้องป้าแมวต้องไปเอาไปรับลูกไม้ออกมาจากตู้ แล้วก็วันพุธคือพรุ่งนี้ทำการส่งนะคะ ลูกไม้ที่ออกจากตู้นะแต่วันนี้ป้าแมวก็ส่งให้เป็นบางท่านนะคะเนี่ยนะคะป้าแมวก็จะ คะเค้ากันไปนะคะ เอฟ ซี เนี่ยป้าแมวหมายถึงลูกไม้แบบนี้บ้างนะคะ ถ้า เอฟ ซี ไม่รับแบบนี้เดี๋ยวป้าแมวก็ต้อง ต้องเลี้ยงไว้นะคะ นี่เนาะเลี้ยงไว้ก่อนนี่นะคะ เลี้ยงไว้ก่อนแต่ถ้ารับป้าแมวก็ส่งไปให้นะคะ นี่นะคะ คือลูกไม้ที่ป้าแมวบอกนะคะ คือเขาจะเป็นแบบนี้คะเค้ากันมา เพราะว่า ป้าแมวอ่ะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไปแยกต้นไม้ไม่แยกอะไรออกไม่คือไม่ได้แยกออกนะคะ คือป้าแมวจะส่งไปแบบนี้เลย ถ้าอันไหนมันเล็กป้าแมวก็จะครอบแก้วไปให้นะคะ ถ้าโตป้าแมวก็ห่อไปให้ ลักษณะเนี้ย เอฟ ซี ก็อบไว้ก่อนนะคะ เนี่ยนะ เนี่ยป้าแมวยกให้ดูนะคะ คือแบบนี้คือที่ว่าขายให้ยี่สิบบาทนะคะเนี่ยนะ บาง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  เอฟ ซี ป้าแมวก็ส่งแบบนี้ไปให้แบบนี้คือเหลืองด่างเหลืองนะคะ ปลายเขาจะด่างเหลืองนะคะ นี่นะเป็นเป็นลูกไม้ที่ด่างเหลืองนะคะ นี่นะแต่เขาจะสวยนะคะ เอฟ ซี เนี่ย เออไม่ใช่ว่าโอ้ยายแมวส่งต้นไม้อะไรมาให้ไม่ใช่นะคะ คือป้าแมวคัดจับคะเค้ากันไปให้นะคะ นี่นะอันนี้ป้าแมวก็จะจับ จับคะกันไปให้นะคะ ไม่ใช่ว่าป้าแมวรัก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะก็อยากให้ได้ของสวยๆไปก็แบ่งปันกันไปนะราคายี่สิบบาทนะคะ นี่ป้าแมวก็จัดส่งให้นะคะ วันนี้แต่ว่าวันนี้จะส่งได้ กี่ท่านป้าแมวยังไม่ทราบนะคะ เพราะเช้าเนี้ยหลังจากป้าแมวปล่อย YouTube ออกไปแล้วป้าแมวก็จะไปรีบ ไปเอาบอนสีมาส่งให้ เอฟ ซี พรุ่งนี้ด้วยนะคะ นี่ป้าแมวขอแจ้งข่าววันนี้เลยนะคะ เมื่อวานนี้ป้าแมวยังไม่ได้ส่ง รายการให้ เอฟ ซี ดูเลยเนาะเดี๋ยวป้าแมวจะจะส่ง รายการส่งพัสดุให้นะคะ เมื่อวานป้าแมวไปส่งมาแล้วคือสามสิบสามท่านนะคะ เดี๋ยวป้าแมวแจ้งไปทางไลน์นะคะ เอฟ ซี ถ้าท่านไหนที่ไม่มีไลน์ โทรมาหาป้าแมวได้นะคะยังสงสัยว่าป้าแมวส่งให้หรือยังอะไรประมาณนี้นะคะเนาะป้าแมวก็ไลน์ส่งให้แล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ ป้าแมวก็มีอ่าบอนสีสวยๆของป้าแมวมา มาขายนะคะ เอฟ ซี ช่วยป้าแมวซื้อนะคะ วันนี้ป้าแมวจัด โปรห้าต้นส่งฟรีนะคะห้าต้นส่งฟรีปลายทางขอห้าสิบบาทนะจ๊ะขอเพิ่มห้าสิบบาทเนาะ ห้าต้นส่งฟรีค่ะอ่าถ้าอยากซื้อสามต้นสองต้น สามต้น ถ้าโอนค่าส่งห้าสิบบาทปลายทางเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ ป้าแมวก็มีให้เลือกได้สองอย่างเนาะนี่นะคะ เอฟ ซี ห้าต้นขึ้นไปส่งฟรีแบบโอนนะคะปลายทางขอห้าสิบบาทนะค่ะ เดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มที่บอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะค่ะองค์หญิงทอฝันต้นนี้กระถางแบบนี้ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ป้าแมวขายให้ร้อยห้าสิบบาทจ้ะมีอยู่สองกระถางนะคะ เอฟ ซี มีอยู่สองกระถางนะคะกระถางละร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มาด้านด้านนี้นะคะ สวยมากนะคะ เป็นอัปสรสวรรค์ค่ะหลอดใหม่มาป้ายแล้วนะคะ ราคาแบ่งปันจ้ะร้อยห้าสิบบาทมีกระถางเดียวนะจ๊ะ ต่อมาเป็นเทพอักษราในกระถางนี้มีสองต้นนะจ๊ะในกระถางนี้มีสองต้นเนาะ นะคะกระถางนี้มีสองต้น ด่างเหลืองแบบนี้เลยนะคะ มีสองต้นจ้ะป้าแมวขายให้หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะเทพอักษราค่ะ แล้วเทพอักษรานี่ไซส์สูงๆใหญ่ๆเลยนะคะนี่ด่างสวยๆเลยจ้ะนี่นะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ เทพอักษรามีอยู่สามต้นนะคะนี่นะคะสามต้นนะคะอันนี้มงคลปฐมนะคะมงคลปฐมในกระถางนี้มีสองต้นนะคะด่างมาแล้วนะคะหลดใหม่ก็ด่างมาแล้วนะ เอาไปหนึ่งร้อยบาทจ้ะมงคลปฐมนะคะหนึ่งร้อยบาท นาลีบูรพานะคะในกระถางนี้มีสองต้นค่ะเอาร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะร้อยห้าสิบบาท ค่ะมาด้านนี้ค่ะจอมทัพค่ะจอมทัพ ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้สหเดชะนะคะกระถางละห้าสิบบาทนะคะมี มีอยู่ห้ากระถางนะคะกระถางละห้าสิบบาทนะ นี่นะคะกระถางละห้าสิบบาทใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะ กระถางละห้าสิบบาทจ้ะ สหเดชะนี่ กระถางละต้นนะจ๊ะ นะคะห้าสิบบาทจ้ะเอาไปซื้อรวมเป็นฟอร์มกอได้นะคะสหเดชะสวยมากค่ะ แล้วมาด้านนี้เท้าจันทชนคู่กับขุนไกรนะคะเช้า เท้าจันทชนคู่กับขุนไกร ไม่ป้ายนะคะ ห้าสิบบาทจ้ะในกระถางมีสองต้นนะกระถางมีสองต้นค่ะ อันนี้ของขวัญนนะคะของขวัญคู่กับนางฟ้าจ้ะเอาไปห้าสิบบาทจ้ะ บอนกาบสวยๆเลยนะคะบอนกาบนี่นะคะบอนกาบ บอนกาบเขาเริ่มกัดสีสวยมาแล้วจ้ะบอนกาบนะคะนี่นะมีอยู่สี่กระถางค่ะบอนกาบเอาไปกระถางละห้าสิบบาทนะจ๊ะบอนกาบกระถางละห้าสิบบาทจะมีสี่กระถางค่ะ แล้วต่อมาด้านนี้ เป็นลูกไม้ของอุ้มทองนะคะในกระถางมีสองต้นจ้ะ ป้าแมวขอเจ็ดสิบบาทนะคะ เจ็ดสิบบาทจ้ะในกระถางนี้มีสองต้นนะจ๊ะเจ็ดสิบบาทนะ แล้วก็มี ไก่ตัวงาม คู่กับ อะไรเนาะอันนี้ สุรเสนจ้ะสุรเสนนะคะเจ็ดสิบบาทไก่ตัวงามคู่กับสุรเสนนะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะ แล้วมาหลวงปู่ทิมค่ะหลวงปู่ทิมเนี่ยเขาจะกัดสีออกเป็นชมพูสวยนะคะอันนี้เอาไปลุ้นกันนะคะบางต้นก็จะเกิดอ่า ด่างเหลืองก็มีนะคะ นะคะนี่นะคะเจ็ดสิบบาทนะคะป้าแมวขายให้นะคะ รวยล้นฟ้ากระดูกขาวนะคะเหลือกระถางเดียวหนึ่งร้อยบาทจ้ะ บอนกาบ บอนกาบสวยๆเลยนะคะนี่สวยมากนะคะอันนี้นะเจ็ดสิบบาทจ้ะ แล้วต่อมาบอนกาบนาคราชนะคะนาคราชมีสองต้นเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ อันนี้เป็นลูกไม้ของป้าแมวนะคะนี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะป้าแมวขอเจ็ดสิบบาทจ้ะมีต้นเดียวนะคะกระถางนี้มีต้นเดียวจ้ะเจ็ดสิบบาทจ้ะ แล้วต่อมาด้านนี้เป็นศิลาหุ้มทองด่างนะคะ ด่าง ต้นนี้ สมบัติสยามนะคะต้นนี้นะคะสมบัติสยามอยู่ในกระถางนี้มีสามต้นนะคะในกระถางนี้มีสามต้นเนาะ เอาไป ขอหนึ่งร้อยบาทจ้ะสามต้นนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ เพชรพันล้านกัดสีสวยมาแบบนี้แล้วนะคะเพชรพันล้าน นี่นะคะ เอฟ ซี ถ้าเพชรพันล้านเขากัดสีมาเต็มที่เขาจะเป็นแบบนี้นะคะแค่นี้ยังไม่พอนะคะเขาจะกัดมากกว่านี้นะคะ เอฟ ซี เขาจะกัด เหมือนระยิบระยับเหมือนเพชรเลยนะคะนี่นะคะคือต้นนี้คือเพชรพันล้านนะจ๊ะนี่นะคะ เพชรพันล้านเขากัดสีเต็มเขาจะเต็มใบมากกว่านี้นะคะอันนี้ยังไม่เต็มใบนะจ๊ะที่ป้าแมวเอาไปแบ่งปันให้อ่ะคือเขาเริ่มสีมาแล้วสีกัดมาแล้วเขาจะสวย จะสวยยิ่งกว่านี้อีกค่ะเพชรพันล้านนะจ๊ะที่เขากัดสีเต็มเดี๋ยว เดี๋ยวของป้าแมวกัดสีเต็มแล้วป้าแมวก็จะจะพา เอฟ ซี มาดูเรื่อยๆนะคะมาดูบ่อยๆนะคะเพชรพันล้านจ้ะ ค่ะเพชรพันล้านในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ ป้าแมวขายให้เจ็ดสิบบาทนะจ๊ะเพชรพันล้านโตมาจะกัดสีสวยมากนะคะ อันนี้เพชรพันล้านในกระถางนี้ มีสามหรือสี่ต้นก็ไม่แน่ใจนะคะป้าแมวก็ให้ไปเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะกระถางนี้เจ็ดสิบบาทมีสองกระถางนะคะ ต่อมาเพชรพันล้านนี่นะคะสีอันนี้เริ่มมาแจ่มขึ้นแล้วนะคะ ในกระถางนี้มี น่าจะมีฮองเฮาไปด้วยนะคะเพชรพันล้านนะคะ มีสี่ต้นหรือห้าต้นเนี่ยนะคะเพชรนี้อยู่อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วจ้ะป้าแมวขอหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี บอกว่าเพชรพันล้านแล้วมีฮองเฮาติดอยู่ด้วยนะคะแบบนี้เนาะนี่นะคะกระถางนี้ป้าแมวขอหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะน่าจะมีห้าต้นนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ แล้วต่อมาด้านนี้นะคะ ในกระถางนี้มีสามต้นนะคะนี่นะกัดสีแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็น อ่า เดี๋ยว ลืมชื่อเดี๋ยวแป๊บนึง ค่ะกระถางนี้เป็นนารายณ์เรืองภพนะคะ เอฟ ซี นารายณ์เรืองภพนะคะจะกัดสีสวยนะคะนารายณ์เรืองภพค่ะ กระถางนี้ป้าแมวขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะกระถางนี้นะคะกระถางที่หนึ่งนะจ๊ะนี่นะกระถางที่หนึ่งหนึ่งร้อยบาทจ้ะ แล้วต่อมาด้านนี้มีเรือนลาหุนเรือนลาหุนนะเขาจะกัดเปิดนะคะกัดเปิดทั่วใบเลยนะนี่นะคะเขาจะกัดเปิดแล้วสีเขาจะแจ่มมากกว่านี้นะคะเรือนลาหุนนะคะ เรือนลาหุนอันนี้มีนารายณ์เรืองภพปนไปด้วยนะคะกระถางนี้มีมีอยู่สี่ต้นนะคะป้าแมวขอร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะกระถางที่สองนะคะบอกมีเรือนลาหุนด้วยนะคะร้อยยี่สิบบาทเนาะ อันนี้เอาเนี่ยออกก่อน ต่อมากระถางนี้ก็มี หนึ่งสองสาม สี่ต้นนะคะสี่ต้นสี่ต้นป้าแมวขอร้อยยี่สิบบาทนะคะ เอฟ ซี นี่สวยๆเลยนะคะกัดสีสวยมากนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สวยเลยเนาะ ค่ะ ด้านนี้มา นี่นะคะกัดสีเต็มใบแบบนี้เลยนะคะ สี่ต้นเหมือนกันนะคะ ลูกเล็กลูกน้อยก็ออกมาแล้วเนาะ ร้อยยี่สิบบาทจ้ะด้านนี้นะคะ ร้อยยี่สิบบาท นี่ ต้นนี้ก็เป็นนารายณ์เรืองภพนะคะ ร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันเหมือนกันค่ะ ค่ะแล้วมีบอนกระดาษด่างนะคะบอนกระดาษด่างโอ้โหอันนี้สามต้นเลย ป้าแมวก็เอาเจ็ดสิบบาทนะคะบอนกระดาษด่างนะมีอยู่กระถางเดียวค่ะเจ็ดสิบบาทนะรวมไปกับเพชรพันล้านเจ็ดสิบบาทนะคะ นารายณ์เรืองภพหนึ่งร้อยบาทมีอยู่กระถางเดียวนะคะมีสามต้นตรงนั้นร้อยยี่สิบบาทนะคะ เอฟ ซี กัดสีสวยทุกต้นนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สวยเลยนะคะนี่ กัดสีสวยๆทุกต้นเลยจ้ะสีกัด ยิ่งยิ่งยิ่งตระกูลเนี่ยยิ่งกัดสีก็ยิ่งสวยจ้ะ ดินเนี่ยนะคะดินถุงเนี้ยห้ากิโลนะคะ เอฟ ซี ห้ากิโลนี่คือป้าแมวอัดแน่นเลยนะคะเพราะจะต้องส่งไปให้ เอฟ ซี เนาะนี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะนี่นะคะ ดินนะคะนี่นะ เพราะป้าแมวมัดถุงไว้ก็จะเหมือนจะเหมือนเปียกชื้นแต่ไม่ได้เปียกนะคะนี่นะแห้งร่วนซุยค่ะนี่นะคะจะเป็นแบบนี้แล้วก็ก็ มีไม้เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เอฟ ซี ไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกค่ะมีปนไปบ้างนะเพราะว่ามันป้าแมวก็ เลือกไม่ไม่ไม่ไหวเนาะไม้พวกนี้เดี๋ยวเขาก็ผุค่ะเขาก็จะเป็น เป็นอ่าเป็นปุ๋ยให้เราได้นะคะนี่นะคะโลละสามสิบบาทสี่โลส่งฟรีนะคะสิบโลป้าแมวก็ส่งฟรีนะ เอฟ ซี ขอให้ซื้อสี่โลขึ้นไปนะคะ โลเดียวสามสิบบาทจ้ะนะคะเป็นใบช้ำฉานะคะไม่ใช่ดินนะนี่คือ เอาไปไปไป บดให้แล้วนะบดให้แล้วจ้ะ ค่ะต่อมาด้านนี้ค่ะนารายณ์เรืองภพต้นนี้มีต้นเดียวมีกระถางเดียวมันโตมาแบบนี้เนาะก็แยกออกมาตรงนี้อ่ะเอาเจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี เจ็ดสิบบาทนะคะมีต้นเดียวนะคะนี่กัดสีแบบนี้แล้วนะคะนี่นารายณ์เรืองภพนะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะ ค่ะมาถึงอันนี้แล้วค่ะพรเจ้าสัวในกระถางนี้มีสามถึงสี่ต้นนะคะพรเจ้าสัวนะคะ ถ้ากัดสีแล้วเขาจะสวยนะคะพรเจ้าสัวนะคะป้าแมวขายให้เจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี สาม หนึ่งน่าจะได้สี่ต้นค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะพรเจ้าสัวนะ พรเจ้าสัว ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะไซส์ใหญ่แล้วนะคะก็เจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะพรเจ้าสัวนะนี่นะคะ เอฟ ซี เจ็ดสิบบาทเหมือนกันจ้ะ มีอยู่สามกระถางนะคะพรเจ้าสัวอ่ะมากระถางนี้ กระถางนี้ กระถางนี้พรเจ้าสัวมีพญาพันวังปนไปด้วยนะคะ พรเจ้าสัวพญาพันวังปนไปด้วยแบบนี้นะคะนี่นะคะป้าแมวขายให้ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ไม่เปลี่ยนกระถางเลยนะคะไปแบบนี้ เอฟ ซี สามารถเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะจ๊ะพรเจ้าสัวกับพญาพันวังค่ะเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ ค่ะแล้วมาต้นนี้ค่ะโอ้ยนี่สวยมากเนาะ อันนี้สองต้นนะคะชายชนนะ เจ็ดสิบบาทจ้ะเขามีชื่อว่าสำลิดผลนะคะสำลิดผลนะคะเจ็ดสิบบาทนะอ่าเรายังไม่ค่อยคุ้นคุ้นเคยชื่อนี้นะคะ เอฟ ซี ชื่อว่าสำลิดผลนะคะแล้วเอาไปสองต้นเนี้ยเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ ชนะศึก อ่ากระถางนี้ ชนะศึกนะคะชนะศึก กับเศรษฐีพันล้านนะคะคู่นี้ป้าแมวขายให้เจ็ดสิบบาทนะคะ ชนะศึกนะคะเศรษฐีพันล้านเจ็ดสิบบาทจ้ะ แล้วต่อมาด้านนี้ เป็นแบบนี้นะคะในกระถางนี้มีสี่ต้นนะคะมีกวนอิมสองต้นไก่ตัวงามสองต้นนะคะ เจ็ดสิบบาทจ้ะฟอร์มคู่ เอฟ ซี ไปปลูกอย่างนี้ก็สวยนะคะไปไปใส่กระถาง หกนิ้วได้เลยนะคะนี่นะคะเปลี่ยนได้เลยนะเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ ขอมาเป็นชนะศึกค่ะชนะศึกอีกแล้วนี่นะคะชนะศึกเจ็ดสิบบาทนะคะนี่นะชนะศึกมีอยู่สามกระถางจ้ะ นะคะชนะศึก นี่ชนะศึกคู่กับนางไหม เจ็ดสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็น เพชรเจ็ดสีนะคะ เอฟ ซี เอาไปลุ้นด่างนะคะเพราะว่ามีปลายใบด่างมาบ้างแล้วนะคะนี่นะ ได้ไปได้ไป ได้ไปสามต้นค่ะ สามต้นนะคะเพชรเจ็ดสีนะโอ้ถ้าเขากัด โตมาเนี่ยเขาก็จะกัดสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะเพชรเจ็ดสี อันนี้ป้าแมว ตัดทำจอมไปเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เนี่ยเพชรเจ็ดสีเขาจะกัดมาเป็นแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นี่เขายังกัดไม่เต็มใบนะคะนี่นะคะยังกัดไม่เต็มใบนี่เขายังเป็นสาวอยู่นะคะเนี่ยนะยังยังยังไม่เต็มใบถ้าเขาอายุมากกว่านี้หน่อยเขาจะจะกัดให้เต็มสวยมากกว่านี้นะคะนี่นะคะเพชรเจ็ดสีป้าแมวก็เลี้ยงไว้นอกตู้ได้นะคะ ค่ะเพชรเจ็ดสีสามต้นนี้นะคะเพชรเจ็ดสีสามต้นเลยป้าแมวให้เอาไปเลยนะคะเจ็ดสิบบาท เอฟ ซี ถ้าจะ เอฟ ซี อยากจะให้สวย เอฟ ซี ก็เอาไปอบได้นะคะนี่นะคะเอาไปอบหรือจะเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเขาก็จะกัดสี นี่นะคะป้าแมวก็แนะนำให้อบเพราะอบอะไรอบเขาจะได้ใบเขาสวยขึ้นกว่านี้นะคะแต่แบบนี้เลี้ยงเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วค่ะนี่คือคำอ่าแนะนำเนาะก็แล้วแต่ เอฟ ซี ค่ะ อ่านี่เป็นพญาพันวังนะคะพญาพันวัง อันนี้ไม่สวยไม่ต้องเอาไปดีกว่าเก็บไว้เลี้ยงก่อน เลี้ยงให้สวย นี่เดี๋ยวไปเลี้ยงก่อน อันนี้ นี่กวนอิมนะคะ นี่นะกวนอิมก็เอาไป ห้าสิบบาทจ้ะห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นพญาพันวังค่ะพญาพันวังโอ้โหนี่หน้าหน้าเลี้ยงค่ะนี่หน้าเลี้ยง ถ้าเขาโตไปเนี่ยใบเขาจะม้วน ม้วนนะคะพญาพันวังนะเขาจะสวยนะอันนี้เป็นฟอร์มกอไปเลยนะนี่นะคะ อันพญาฟันวัง อันนี้ป้าแมวขอหนึ่งร้อยบาทแล้วกันค่ะ เอฟ ซี มัน เยอะมากเลยนะ หนึ่งสองสามสี่สี่ต้นแล้วมีใบช้ำฉาไปอีกต้นหนึ่งนะคะนี่นะคะ ขอหนึ่งร้อยบาทนะคะพญาพันวังนะสวยค่ะสวยนะคะ ค่ะ พรเจ้าเสือป้าแมวก็คิดเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่เป็นกระจุกเป็นแบบนี้เลยนะคะ ให้เจ็ดสิบบาทเนาะ หลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นในกระถางนี้มีอยู่สามต้นหรือสี่ต้นไม่แน่ใจนะคะ นี่นะเป็นแบบนี้นะ หลวงปู่มั่นป้าแมวคิดเจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ป้าแมวก็มีบอนสี ประมาณนี้นะคะ มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ราคานี้เนาะห้าต้นขึ้นไปส่งฟรีค่ะ นะคะปลายทางขอห้าสิบบาทนะคะ ค่ะป้าแมวก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะก็ขอขอบคุณ น้ำใจทุกท่านนะคะ ที่ช่วย เอฟ บอนสีป้าแมวทุกท่านเลยเนาะค่ะ ขอขอบคุณ ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้ป้าแมวรีบนะคะ ไม่ได้คุยนานเลย จะรีบไปเอาบอนไปส่งให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้า